สวัสดีค่ะ ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยจะดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะ แต่ปอยังคงยืนยันนะสำหรับ สาม พื้นฐานหลักนะคะ ที่เพื่อนๆจะต้องมีก่อนที่จะไปทำอย่างอื่นนะ สาม พื้นฐานหลักเนี่ยก็คือการนอนนะคะ ถ้าเรานอนดี นอนตามสุขลักษณะนะ โกรทฮอร์โมนก็จะทำงาน พอโกรทฮอร์โมนทำงานเนี่ยก็จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะ ส่วนอันเรื่องที่สองก็คือการกินแล้วก็การออกกำลังกายนะคะ ก็ควรที่ออกกำลังกายกันนะ แล้วก็ที่เหลือนะก็จะเป็นการลดการใช้สารพิษนะ อย่างเช่นที่พวกเราได้ใช้กันนะ essential oil นะคะ ที่มาจากธรรมชาติก็เป็นการลดสารพิษนะ และอีกข้อหนึ่งก็คือการ ดีท็อกซ์ หรือว่าการชำระล้างเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเรานะคะ และวันนี้นะมีคนถามมาเยอะมากๆเลยนะ ปอเลยอยากจะมาแนะนำอีกกลิ่นหนึ่งนะที่ชื่อว่า เซนโดคริน นะคะ กลิ่นนี้จะเป็นน้ำมัน blend นะคะ ทั้งหมด ห้า กลิ่นด้วยกันนะคะ สำหรับตัวแรกนะจะเป็น tangerine ค่ะ tangerine น่ะเขาจะมีสรรพคุณหรือว่าคุณสมบัติในการ ชำระล้างนะคะ ทำความสะอาดในเรื่องของผิวนะคะ แล้วก็ยังทำให้เราผ่อนคลายด้วย แล้วก็สำหรับในเรื่องของ body system เนี่ยจะสนับสนุนการทำงานของระบบหัวใจหลอดเลือด ระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ แล้วก็ระบบ nervous system ระบบประสาท แล้วก็ผิวด้วย เขามีลิโมนีนค่ะ ลิโมนีนเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วว่าลิโมนีนเนี่ยจะช่วยทำทำความสะอาดทั้งภายนอกนะคะ แล้วก็ภายในก็คือเป็นการดีท็อกซ์นั่นเองนะคะ ส่วนกลิ่นที่สองจะเป็นกลิ่นโรสแมรี่นะคะ ในโรสแมรี่นะจะมี cineole นะ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าดูนะคะว่า cineole เองเนี่ยเขาก็ช่วยในเรื่องการทำความสะอาดเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมคะว่าในแต่ละกลิ่นนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการทำความสะอาดนะคะ ส่วนกลิ่นที่สามจะเป็นกลิ่นเจอราเนียมค่ะ จะช่วยสนับสนุนนะในเรื่องของผิวจะทำให้เหมือนแบบผิวเนี่ยเปล่งปลั่งเนาะเขาจะมี citronellol นะคะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่ง citronellol ตัวเนี้ยก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อฟื้นฟูพวกระบบเซลล์ต่างๆนะ แล้วก็ยังช่วยทำให้ระบบเลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้น ก็พอพูดถึงเรื่องผิวแล้วก็ระบบไหลเวียนของโลหิตเนี่ยการ flow ของเลือดเนี่ยดีคือเหมือนกับ เอ่อถ้าเลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ยคือเส้นเลือดฝาด คือผิวของเราก็จะดูเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวลแบบนี้เนาะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าให้ดูในสไลด์นี้นะ ปอจะมีอยู่สองตัวนะคะ อย่างเจอราเนียมที่เป็น หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเหมือนกันนะคะ ส่วนกลิ่นถัดมานะ กลิ่นที่สี่จะเป็น juniper berry นะคะ juniper berry เนี่ยเน้นเลยนะคะเนี่ยเรื่องของสุขภาพของไตระบบขับปัสสาวะนะคะ ก็จะเป็นระบบจะเป็นการดูแลแบบธรรมชาตินะคะ ในเรื่องของระบบปัสสาวะ แล้วก็จะสามารถจะช่วย ทำความสะอาดแล้วก็เป็นการดีท็อกซ์ด้วยนะคะ ก็จะมี alpha pinene นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถจะไปดูรายละเอียดนะปอเคยทำคลิป juniper berry ไว้นะคะ ลองไปดูได้ และสำหรับอีกคลิปหนึ่งนะที่ปอได้ใช้ juniper berry กับเรื่องของโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะ ก็ลองไปติดตามดูได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ตัวสุดท้ายนะคะจะเป็น cilantro นะคะ หรือว่าผักชี ถึงแม้ว่าผักชีนะคะ Essential Oil Cilantro ยังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยนะคะ แต่ว่าก็ยังมีอีกกลิ่นหนึ่งที่ มีความคล้ายๆกันเนาะ ก็คือมาจากต้นเดียวกันแหละ แต่ว่าสกัดมาจาก ส่วนคนละส่วนของผักชีนะคะ ก็จะเป็น coriander นะคะ เพื่อนๆลองไปติดตามดูได้ว่าสรรพคุณและประโยชน์ของ coriander เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ สำหรับ cilantro นะ เขาก็มีสรรพคุณที่ช่วยในการดีท็อกซ์ค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมว่า ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบกินผักชีมากๆเลย เพราะว่าเขาต้องการจะชำระล้าง สารพิษ คือผักชีเนี่ยเขาช่วยชำระล้างพวกโลหะหนักอะค่ะ จากในร่างกาย แต่ว่าอย่างเพื่อนๆเองนะคะ เวลาที่รับประทานผักชีก็อาจจะต้องไปซื้อผักชีที่เป็นแบบผักชีออร์แกนิกนะคะ มารับประทานนะคะ เพื่อไม่ให้มี สารเคมีตกค้างหรือยาฆ่าแมลงตกค้างนะในผักชีนะคะ ก็ใน cilantro นะคะจะมี dicinol นะ สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดเช่นเดียวกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ ทั้งหมด ห้า กลิ่นนะคะ ที่มีอยู่ในเซนโดครินนะคะ ก็สำหรับประเทศไทยนะ เพื่อนๆสามารถจะรับประทานได้นะคะ เป็นแบบวัตถุแต่งกลิ่น ปอแนะนำนะคะว่า ให้รับประทานนะ อาจจะหยดใส่น้ำ น้ำดื่มนะคะ หรือจะหยดใส่ น้ำผลไม้ก็ได้ที่มีรสเปรี้ยว หรือว่าจะเป็นน้ำส้มนะคะ ก็หยดสัก หนึ่งถึงสอง หยดนะ แล้วก็รับประทานนะคะ แล้วก็สำหรับถ้าต้องการจะ ดูแลสุขภาพแบบจริงจังนะคะ ก็ลองหยดนะคะในแคปซูลนะคะ ก็สักประมาณสองหยดนะคะ แล้วก็รับประทาน เจ็ด วันติดต่อกันดูนะคะ ก็จะทำให้สุขภาพเนี่ยเป็นการชำระล้าง แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็ลองปรับประยุกต์ใช้ในสไตล์ของเพื่อนๆดู และขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการใช้น้ำมันหอมระเหยค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ